ตัวความปลูก ปลูกมันก็เพิ่งปลูก
เอาอันอันนี้ปลูกเจ้าปลูกสูงเองเอง
เอาเป็นวิดีโอ
ก็วิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปรูปด้วย
บ่ตอนแรกผมก็เฮ็ดสูงเติบอยู่เด้เฮาก็คือเอารถไถเฮาตีเข้ามานี่ไหมครับ
ไม่ไง เจ้ามาหยัง
ตีขึ้นมาบัดผมก็มาคูนอีกต่างหากเด้
มาส้ม
ส้มหยังนี่
ส้มสวนทุเรียน
มาคูนให้มันให้มันสูงขึ้น
ซ้ายบักทุเรียนเบิ่น โอ
กำลังสิออก้
เพราะว่า
ย
หาแง่ของเพิ่น
ผมเอาดินมาใส่เพราะว่าตอนแรกเอาบักจกผมละนวล
หาตาเบิ่งของเขาเจ้าของเจ้าของสิติดบ่
โอ้ยหาเบิง
ตอนแรกก็รถไถมาก่อน
บุนี่
พุ่นต้นพุ่นก็งามนะไปเบิงเฮา
บานรถเข้ามาแล้วก็รถจกผมค่อยคนขึ้นไป
โอ้คนเป็นใจน้ำ
ครับทุกจริงกันนี้เขามีเวลากับคน
ป๊า
มันยาวทั้งผีเด้
ด
นี่ผมถมขึ้นมานี่ นี่ก็มีเวลากับมีเวลาคนถึงแนวมาถมแบบนี้ใหญ่มันนี่
เมฟเมฟ เมฟ เมฟ
มันยาหลาย
ครับเพราะว่า เวลาล่มหยังมามันสิได้แข็งแรงนำ
คือว่าห้อง
คือจะเข้าฝังเสาปูนอ่ะ
เสริมเนี่ยลากในตัวเล่นบ่
ครับ ห้าไว้กันที่ทั้งหมดนี่มัน ว่าเขาจีนี่เบิ้ลห่าง
น่ะ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ผมบ้านเหลือทีนึงผมเห็นหมาผมบ่กล้าเข้า
กำลังกัน
จากว่าส้มบอกทุน
ต้นพุ่นให้งามคักคน
เห็นหมาบ่กล้าเข้า
เออมันก็ออกอยู่ตัวเนี่ยถ้าผมกำลังสิออกกับปูนี่แหละที่มันจะออกแบบนี้แหละ
โอ้ต้นพี่ยังคัก ปลูกพร้อมกันเบิดบ่นี่
บ่ครับ
ขวดใหญ่ๆอยู่ความกันหมดละ
บ่บ่
โอ้เพิ่นว่าบ่ยังสิมานั่นนำเพิ่นอยู่ โอ้
คือตอนแรกผมก็ทดลองปลูกไปสลับ
แต่ว่าพันเฮามาแตะไตเลย
บ่ครับ ผมเอามาตั้งแต่อันนี้ เพราะตอนแรกผมขายพันไม้
โอ้ต้นนี้หา หางแง่หลาย
ผมขายพันไม้อยู่หนองเป้งไหมครับ
โอ้
มองอันมองที่จะแรกอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ที่ที่
ผมขายอยู่หั่นล่ะ
โอ้ อันนี้จะเป็นหน่วยแล้วนะ
อืมออกหางแง่
เนี่ย จะเป็นหน่วยสี
สิจับให้บ่นี่ต้นนี้
สีดำคุลูคิลี่แล้วนะเนี่ย
นี่แหละครับก็อดน้ำนี่เลย
โอ้
โอ้ยอดทน
โอ๊ตโอ๊ตน้ำแม่นบ่นี่จ้ะ
เอออดน้ำครับอดน้ำ
อดน้ำแม่นบ่นี่
ครับสองมือให้ ตอนแรกให้มันอ่ะ ตอนแรกผมมาให้น้ำ
อันอันนี้มีสิทธิ์บ่นี่
มันก็มีสิทธิ์ที่กัน
นี่เนาะ
เขาจะไปซีเรียสกับมันดอกขอเหลือจังหน่วยกับพ่อ
โอ้
ผมวางกันละยันน่ะ
<laughs> แม่น
เบิ่งเนี่ย
<laughs>
โอ้บ่ต้องกัน
เพราะว่ามันหน่วยซ้ำถอดที่จะเขาเอาถิ่มก็เอาล่ะ
เออ เออเออ
เพราะมันติดตั้งนี่ตั้งเสียเอาสองหน่วยกับพ่อละ
ของ ของครูวิสิตเพิ่นเพิ่นทั้งเพิ่นจังซี่เด้เพิ่นออกมาอันกำลังสิแตกน้ำสิ
เออนั่น